สบายดีเร็ว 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 สบายดีป้าลุงไว้ กินบักหุ่งนะ สบายดีป้าลุงก่อน สบายดีพี่น้อง เออ
เก่ง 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 ดีโด สบายดี ทำมาเป็นดอก หัน สบายดีให้โดเบิ่งดู โด คารวะฮ่องเต้บ่น่ะ
เออ ฮ่องเต้ บ่ บ่ ถอย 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 จับ จับ
พาลูกชายขี่รถเลาะพี่น้องเอ้ย
จับขารถ จับขารถ
สบายดียามแลงเด้อพี่น้อง เบิดสุผู้สุคนเนาะที่เข้ามาฮับชม
ต่อกับสายซิ่งอยู่แล้ว
สายซิ่งบ่นี่ วืนวืน วืนวืน วืนวืน
แล้วสายซิ่งขาแล้ว
บ่ขึ้นบ่
ขึ้นรถบ่ได้สายซิ่ง
หน้าตาคิ้วเนี่ยได้พ่อมาเต็มๆ เลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งดู
รถขึ้นมาไว้แล้ว รถไหลแล้ว รถไหลแล้ว โอ้ย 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 รถขึ้นแล้ว
จับดีๆ เด้อ ลูกพ่อ ลูกพ่อ ลูก กินเอา กินเอา กินข้าว กินอยู่ข้าวพี่น้องมื้อนี้ 10 ปลายค่ำนี่แหละ เข้ามาแล้วก็กิน ข้าวกับคำสองคำ กินกับแบบปานใด มีแต่ห้อยรถเพิ่น สวัสดีครับ หมดแล้ว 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 มากินใหม่เด้อ เพิ่น เดี๋ยวกลับมา มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อ
กิน
ฮะ บิ่งใหญ่โพด แม่ว่าสิกิน ลูกว่าเห็นแนมเห็น มากินบักหุ่งสุก แม่ใหญ่ได้เอามาฝากพี่น้อง
โดเด้ ฮู้จักอยู่
มาแต่บ้านใหม่
ซี่ลูกโดนะ เออ ฮู้จักคนบักโด โอ้ย
ใส่ปุ๋ยเด้
ปุ๋ยเด้
ใส่ปุ๋ยเด้
ปุ๋ยเด้
ใส่ปุ๋ยเด้อยู่ไส
น่ะ
น่ะ ฮู้จักเนาะ
โด
อีปุ้ยก็ฮู้จัก
ปีโป้
นี่นะ อีปุ้ยย่างมานี่พี่น้อง นี่มาอีปุ้ยนี่
ปีโป้เด้ ปีโป้เด้ ปีโป้เด้
งามั่วแล้วมั่ว
โอ้เด้ โอ้
เออ มันเห็นอยู่เนาะ ปีโป้ดีโด มาก็ได้ กินแต่แซ่บแท้เนาะพี่น้อง มักกินหมากหุ่งสุก กินแต่เพิ่นก็ถ่ายง่ายอยู่ แต่ว่าแตะกี้นั่นถ่ายดุอีหลี มื้อนี้
โอ้
สองเทื่อ
ซิ่งขนุนอันนี้เลย บ่ลูก เกินดอกเฮ้ย
ตะกี้น่ะสามสี่เทื่อเนาะ ตอนเพิ่นนั่นน่ะ เดี๋ยวนี้หาก็ไคแน่ได้นี่พี่น้อง สองเทื่อ
เป็นอยากย่างอยากยืน
ตอนแรกเฮาก็ตกใจว่าลูกเป็นหยังคือขี้ดุแท้ บ่เคยมีลูกมาก่อนเลย
ไปทางไหนสิ
เบิ่น อ้ำก่อน แม่กับคำใหญ่ๆ เลย ให้กัดเองเพิ่น
ไปทางไหน
สวนผักบ่ สวนผักบ่
ไปทางไหน ชี้ ชี้ เลยที่ใต้มาถึงได้
ข้าวสุกพี่น้องเอ้ย โอ้ ลุยดินทรายบ่
ถ่ายไปบ่ได้
แม่กินของเพิ่น แม่กินของเพิ่น เพิ่นหายเลย
มาทางไหนอีก
ชี้ไปทางใด
ชี้มาทางไหน
มาก็ตามอยู่
มา เด้อ เด้อ เด้อ
ฝืดได้เนาะ ดินทราย ซิ่ง ซิ่งขนาด สายซิ่ง
สบายดี สบายดี ผู้กบมีไปจัก
มื้อนี้ก็สิมาเว้าเกี่ยวกับน้องหลีดพี่น้องเอ้ย พอดีมี FC ถาม น้องหลีดเลิกกับแฟนจริงไหม จริง พี่น้องเอ้ย เลิกแล้ว เลิกกับแฟนแล้วพี่น้อง เลิกกับแฟนที่มาเกี่ยวข้าวมื้อหนึ่งหั้นแหละ แล้วเขาก็บ่ ใช่ เกิบมาห้ามตกบ่ เกิบเพิ่นตกน้ำพี่น้องเอ้ย เว้าบ่เป็น ทุก่อน ขอบใจก่อน
ขอบใจไหม
ขอบใจแม่ก่อน
ขอบใจ ขอบใจ
แม่สิเก็บให้ โอ้ เกิบน้อยตกนะ ทุก่อน
ทุเอา
ขอบใจก่อน ขอบใจ
ทุ
ขอบใจ
ทุ ทุ ทุ
ขอบคุณครับ
บ่ได้ชนยังแต่ อื้อ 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 อยู่
ไป ไป พอใจสิแล้วแหละ
ยังหดอยู่ค่ะ
เออ จะสิแล้วแหละ น้องหลีดเลิกกับแฟนจริงๆ พี่น้องเอ้ย เพิ่นบ่ได้มาแล้วแฟน
พูด พูดเพิ่งพูดได้
บ่ เขาสิหลอดเขา ห้ามสิเข้ามาบ่
บ่เข้าก็บ่เข้ากู
มาแม่ สิเข้า บ่เข้าบ่
เข้าดอก กูออกมาเลยดิ ฮะคนน้อยๆสิต้นน้ำบ่นี่ ฮะ คนนิดๆหน่อยๆ
เขาเพิ่นว่ามาเกิดก็แม่นเนาะ ลูกออกเลย
มันอยู่ในเขารีบจ้ะ
อยู่ในเขารีด
ป้านเป็ดยังบ่อยากหากิน
เขารีบหลายเขาอันนั้นน่ะ ยังพันโทษพี่น้องท่าน
เนี่ยแต่พัก ไว้แล้วนะ
น้องน้ำบอกน้องหลีดในเด้อเพิ่นว่า ย่านอัน ย่านนั่นแหละคือเฮาว่าอะไรพี่น้องเอ้ย ย่านผู้ชายนั่นแหละ
อุ้ย
อย่าให้นางแต่งตัวนั่นหลายว่าซั่น
ไป
โดยสิบอกน้องหลีดให้พี่น้องเอ้ย คันนางสิฟังบ่ฟังก็แล้วแต่นางเนาะเพราะว่านางก็ใหญ่แล้ว เลิกแล้วกับแฟนเพิ่นน่ะ แต่ว่าคน ที่มีใหม่อีกบ่ก็บ่ฮู้เนาะพี่น้องฮู้นำเขาเพราะว่า ชีวิตของเขา
เราอยู่นา
เฮาอยู่นาเฮาบ่เห็นบ่ฮู้
คนละบ้าน
แม่นเห็นได้เห็นแต่นางออกมา เท่านั้นถ้านางบ่ออกมาก็บ่ได้เห็น นางก็งามได้พี่น้องว่า แต่งตัวสวย ระวังเด้อบอกให้น้องระวัง ไปป่าเนี่ยอย่าใส่ขาสั้น แม่นอยู่นางก็แต่งตัวอันนั้นอยู่ แม่นความพี่น้องว่าแหละแต่ก็ สิบอกนางอยู่ ได้แต่บอกซื่อๆแหละให้เขาฟังบอกอะเรื่องของเขา ผักกาดเท่านี้นะบ่งามนะ
บ่ไปตามผักกาดนี่ บ่คือผักกาดใหญ่เนาะ ผักกาดขาวๆน่ะเบิ่งเด้อ
เบิ่งคิ้วนะได้ไผน่ะเบิ่ง
ขี้คด
หายมันเบิ่ง <laughs> ยิ้มแบบอมยิ้มหั้นนะพี่น้อง
เอาขี้คด อุ้ย
เหมือนนั่น ปิ๊งปิ๊งดูปิ๊งปิ๊งบาทนึงปิ๊งปิ๊งบาทนึง
ปิ๊งปิ๊งอ่ะปิ๊ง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 
เฮ้ย
บ่เห็นหยังแล้วเฉย
เบิ่งท้องฟ้าไล่เฮ็ดบดได้นี่พี่น้องเอ้ย
อ่ะติ้ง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 
ไม่งามบ่ล่ะ
หมอกสิลงแห้ง
หึ
หมอกสิตกแห้งเหมือนกัน ใช่
บ่ทันได้ใส่ปุ๋ยบ่นี่ ถั่วดินค่ะ
บ่
เอาไปใส่น้ำหดมันจืดไว้บ่
หดอันแหละ สิได้อันนั้น
ใส่น้ำหดมันจืดไว้
แมงไหม้มากิน
แม่พอ
ตัวเหลืองๆอันนี้ล่ะ
แม่เต่าเป่าทอง
เต่าทอง
แม่เต่าทองโอ้ยแม่
ผักก็บ่ค่อยงามปีนี้
<laughs> มาถั่วปลูกยากเด้อ ถั่วเด้อ ถั่วปลูกยากเด้อ
ไปกินดอกถั่ว
ห้อยมาเลยนี่ เหยียบผักฮะ
ถั่ว มาเข้าน้ำผู้เจ้านะ มันจะเป็นนั่นน่ะ
บ่ มันไฟช็อตมันเด้
นี่ว่ามันช็อตจะวางได้ค่ะ
หึ ช็อตจะวางกันเด้ วางทางออกอะ
กะแต่แม่ทำดิ
แม่เด้ แม่เด้
เรือ จะก็เปิดนำลูกอยู่ด้วยเอาเลย เออ นี่คือเรื่องค่ะ อากาศ
แต่เก่ายามหน้าไปป่าก็บ่เป็นตาย้าน แต่ว่า ห่วย ยามแล้งขึ้นไปนี่เป็นตาย้านแหละ
เอาอยู่ อยู่ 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 อย่าปาก อย่าปาก
คนก็บ่ได้อยู่ไฮ่อยู่นา แต่เก่าเขาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายแซวๆ เนาะดา
โอ้ย ตกยังแล้งมาเลย ยาแล้วแหละ
มาแล้วผู้ ขึ้นมาแล้วงัวน่ะ
ยามหน้าปะเขาอยู่ไฮ่อยู่นาก็เสียงกันสนั่น ไปไสก็ไปหาเห็ดหาฮอนก็เห็นผู้เห็นคนเขายามแล้งเนี่ย โอ้ย พี่น้อง ย้าน
เต็งเต็ง
แต่เดี๋ยวก็บ่กล้า นอกจากบริเวณแถวนี้แหละ แถวแคมๆ ห้วย ที่เคยไป มันบ่อยากใส่บอมบ่ โอ้ย เขาอันนี้นะ เขารีบเพิ่นมาออกงามแท้ๆ จักหน่อยก็ได้เก็บไปลวกกินแล้วนี่ เพียเขา
แช่นะฮะ แช่ขึ้นมาแล้วก็แช่ก็โผล่
ตัวจะหว่านน้ำล้างนี่ออกอยู่ได้ ถั่วอันนี้
ยังออก
ผักหอมป้อมนี่ นี่ฮะก็เห็นออกนี่
ถมเขาถม
เออ คันตัวได้ถมคักๆ เนาะออก
เขาถมใส่แต่มันสิฟื้นโตหลายกว่านั้น
ยามันซ้ำนี่ก็ได้ เพราะว่าบ่ได้ปลูกขายดอก ปลูกกินภายในครอบครัว พอกินอยู่ดอกซ้ำนี่ก็ เพราะว่าเบิดสองสามถุงหว่านนี่นะ ให้มันหากะออกมาใหม่นี่ พอได้เก็บใส่ป่นอยู่ตัวนี้ก่อนนี่ก็
ก็ห้อยมาอยู่
<laughs> นี่นะดาวนี่ บ่มันออกนี่ อยากได้แบบนี้เลยเนาะ ออกแบบนี้แหละ พากันไปสอนพี่น้องเอ้ย
คนนี่นะ โอ้ย ขี้ไก่
ทางนั้นแล้ว แล้วเบิดบ่
เบิ่งแล้วเจอเลย
มักเบิ่งรถ เพิ่นมักเบิ่งรถ เบิ่งขี่รถ พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง ขอบคุณที่มาเบิ่งมาชม